ทางเลือกของแก้ว โดยครูปิติยามาศหลีวัฒนาสิริกุล
แก้วมีความสุขมากที่ได้รู้จักเพื่อนใหม่กลุ่มนี้ เมฆกับดาวเป็นคนสนุกสนาน พวกเขามักจะชวนกันไปเที่ยวห้างสรรพสินค้า ไปเล่นเกมที่สนุกสุดเหวี่ยง หรือไปนั่งชิลที่ร้านคาเฟ่เปิดใหม่ที่ตกแต่งสวยงามเสมอ ชีวิตม.2 มันต้องแบบนี้สิ แก้วคิดอย่างตื่นเต้น
แต่บางครั้งแก้วก็รู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย ดูชุดของคนนั้นสิ เชยสุดๆเลย ดาวพูดเสียงเบา ขณะมองลูกค้าคนอื่นในคาเฟ่ แก้วทำได้แค่ยิ้มเจื่อนๆในใจรู้สึกขัดแย้ง เพราะแก้วถูกสอนมาเสมอว่า ไม่ควรพูดจาว่าร้ายคนอื่นลับหลัง
จากการเที่ยวเล่นหลังเลิกเรียน ก็เริ่มกลายเป็นการโดดเรียนพิเศษ ไปดูหนังเรื่องใหม่กัน เรียนพิเศษรอได้ เมฆเสนออย่างไม่ยี่หระ แก้วลังเล แต่ไม่อยากขัดใจเพื่อนใหม่ จึงยอมตามไป ถึงแม้ในใจจะรู้สึกว่าทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องก็ตาม การโดดเรียนครั้งแรกทำให้แก้วสนุก แต่ก็รู้สึกผิดไปด้วย
แก้ว ฉันเป็นห่วงนะ ฟ้าพูดขึ้นอย่างจริงจังในวันถัดมา ขณะที่พวกเขากำลังนั่งทำการบ้านด้วยกัน ฉันเห็นพวกเขามองครูที่ปรึกษาแล้วหัวเราะกัน บางทีมันก็ดูไม่น่ารักเลยนะ คำเตือนของฟ้าเหมือนเป็นกริ่งที่ดังขึ้นในใจแก้ว แก้วพยายามปฏิเสธ แต่ก็รู้ว่าฟ้าพูดความจริง
เย็นวันศุกร์ เมฆและดาวเดินมาหาแก้วด้วยใบหน้าเปี่ยมสุข วันหยุดยาวนี้เราไปเที่ยวทะเลกัน ทริปนี้โคตรลับสุดยอดเลยนะ ดาวกระซิบบอกอย่างตื่นเต้น ไม่ต้องบอกพ่อแม่หรอก โตแล้วจะไปไหนก็ได้ แค่ถ่ายรูปสวยๆ ลงโซเชียลก็พอ เมฆกล่าวเสริม
คำชวนนั้นทำให้หัวใจของแก้วเต้นแรง การได้ไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนกลุ่มใหม่ มันน่าตื่นเต้นที่สุด แต่คำพูดของเมฆก็ทำให้ความตื่นเต้นนั้นจางลง แก้วมองรูปถ่ายครอบครัวที่วางอยู่บนโต๊ะตัวเอง พ่อแม่เชื่อใจและให้โอกาสเธอเสมอ การโกหกเป็นเรื่องที่ทำร้ายความรู้สึกที่สุด
แก้วรีบโทรหาฟ้า ฟ้าช่วยด้วย ฉันควรทำยังไงดี ฟ้าจึงนัดเจอกันที่สวนสาธารณะ แก้ว เธอรู้อยู่แล้วว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้อง การเลือกเพื่อนดีๆ ไม่ได้หมายถึงการต้องทำตามพวกเขาเสมอไป ฟ้าพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น
เช้าวันเสาร์แก้วตัดสินใจได้แล้ว เธอนัดเจอกับเมฆและดาวที่ร้านกาแฟใกล้บ้าน เพื่อบอกคำตอบ แก้วเตรียมใจไว้แล้วสำหรับทุกสถานการณ์ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร นี่คือทางเลือกที่เธอเลือกเอง
ฉันขอโทษจริงๆนะ ฉันคงไปไม่ได้ แก้วพูดด้วยน้ำเสียงที่มั่นคง ฉันรู้สึกไม่สบายใจถ้าจะไปเที่ยวโดยไม่บอกพ่อแม่ พวกท่านเชื่อใจฉันมาก เมฆและดาวมองหน้ากันด้วยความไม่พอใจ ดาวพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า ถ้าอย่างนั้นก็แล้วแต่แก้วละกัน ทริปนี้คงไม่สนุกเท่าไหร่ ถ้ามีคนคลี่ขลาดไปด้วย
แก้วเดินออกมาจากร้านด้วยความรู้สึกโล่งใจ แม้จะรู้สึกเสียใจที่อาจจะต้องเสียเพื่อนกลุ่มใหม่ไป แต่ความรู้สึกภาคภูมิใจในการตัดสินใจก็มีมากกว่า เธอเดินมาหาฟ้า ขอบคุณนะฟ้า แก้วรู้แล้วว่ามิตรภาพที่แท้จริงคืออะไร และทางที่เลือกเดินก็คือทางที่ถูกต้องเสมอ